มาเบิ่งบรรยากาศในสวนตอนค่ำๆกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องกับเวลาตอนค่ำๆครับผมช่วงแดดร่มลมตก มาย่างเลาะเล่นในสวนครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงเขียวเสวยในสวนครับพี่น้องผมหลังจากที่บ่ได้มาเบิ่งโดนครับพี่น้องคาเทศนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดงาน มาเบิ่งต้นน้อยๆครับพี่น้องมื้อนี้จริงๆก็มีหลายต้นเลยครับผมแต่มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นเตี้ยๆนี่ครับพี่น้องทุกคนนี่ ตอนนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วเด้ครับพี่น้องมะม่วงเขียวเสวยก็ได้ มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยบ่ได้มาโดนครับพี่น้องมันสิเริ่มแก่แล้วเด้นี่ นี่ครับเบิ่งติล่ะ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยพูดนะ นี่ตัวน้อยงามๆครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยบ่ได้มาจักเทื่อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ ฤดูกาลเพิ่นจะ ได้เวลาเพิ่นจะแก่จะสุกแล้วครับพี่น้องมึงเนี่ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆต้นเตี้ยๆเลยครับพี่น้องบางทีเราสิให้เบิ่ง โคนต้นเพิ่นน่ะนี่ครับเตี้ยๆที่พาพี่น้องย่างรอบๆครับผม จริงๆก็มีหลายต้นครับพี่น้องอยู่สวนพ่อชาวอุบล แต่มื้อนี้สิพาเบิ่งต้นน้อยๆนี่ครับผม นี่ครับย่างเบิ่งรอบๆจักหน่อยครับพี่น้องทุกคนว่าเพิ่น เป็นจังไดแน่แล้ว โอ้ยนี่บางทีละพี่น้อง นี่ครับออกสีแบบนี้ใกล้จะสุกได้ครับพี่น้องใกล้จะ โอ้ยใกล้จะพอกินแล้วครับผมเนี่ย พี่ มาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งแนว ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย หลายอยู่ครับผม มาเด้อผู้ใดสิมาเล่นน้ำครับผมผู้ใดบ่มีบักม่วงกินก็แวะมาเล่นน้ำกันครับพี่น้องมีพอได้แบ่งปันอยู่ นี่บางทีล่ะให้พี่น้องเบิ่งไกลๆโอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องผมเนี่ย นะ เต็มอยู่ครับพี่น้องทุกคนบางทีล่ะโอ้ยหลายครับผม พี่ เบิ่งทั้งพี่ครับผม โอ้ยกินบ่เบิดดอกครับพี่น้องเบิ่งแต่ต้นเดียวเดี๋ยวก็พอกินนะครับผม เพราะว่าปลูกไว้ก็บ่ค่อยกินปานใดดอกครับพี่น้องปลูกไว้ก็ เทื่อพี่น้อง มาเยี่ยมมายามหมู่พวกเพื่อนฝูงครับผมไผมาเล่นน้ำกับไผอยากก็เก็บกินครับพี่น้องของอยู่ของกิน นี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บ่ได้มาดนเด้ครับพี่น้องมื้อนี้ ต้นเพิ่นเตี้ยหลาย <laughs> จนสิถึงดินครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นหย่อนลงมา ทางปุ่นผมเอาขึ้นไว้ก็มีเด้ครับผมแต่ดนๆพุ่นแต่เพิ่นบ่ทันแก่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางปุ่นก็ต้นใหญ่เลยครับผมพุ่นต้นต้นนั้นก็แม่น มาทางพี่ก็แม่นเด้ครับผมพูนอยู่ทางพุ่นต้นมันสูงเลยครับผมหลายเด้พุ่นก็ได้ แต่อยู่สูงครับผมพี่น้องเห็นนี่แม่นเบิดครับพี่น้องเขียวเสวยบักม่วงเขียวเสวย ส่วนไปทางพุ่นเป็นบักม่วงอันนั้นเป็นบักม่วงแก้วที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆพุ่นไว้หลายสิซูมพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ที่พ่อค้าเพิ่นซื้อก็จะซื้อบักม่วงนี่นะครับพี่น้องซื้อบักม่วงนี่ล่ะไปขาย ส่วนใหญ่อยู่สวนพ่อชาวอุบลก็บ่ค่อยได้ขายแล้วครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีครับพี่น้องสิพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยเบิ่งท้องฟ้าอากาศ มื้อนี้มาอยู่หลังบ้านหลังน้อยๆนะครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าอากาศ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนี่ครับพี่น้องทุกคน สงสัยฝนสิมาอีกอยู่ โอ้ยเสียงฟ้าฮ้องหึมๆนี่ครับพี่น้องสงสัยสิตกมาอีกอยู่ดอก ตกก็ตกบ่แห้งเมื่อคืนก็ตกอยู่แต่บ่แห้ง ตกค่อยๆแต่ลมแห้งฟ้าฮ้องโอ้ยเป็นตาย้านครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฟ้าฝนนะครับผมบ่คือเก่าคือหลัง บ่คือแต่กี้แต่ก่อนนะครับพี่น้องฝนฟ้ามาทุกมื้อนี่เป็นตาย้านครับผมบ่น่าออกไปไสนะครับ เข้าบ้านเข้าเฮือนครับผมเอ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างเลาะเล่นในหัวในสวนมาเบิ่งบักม่วงในสวนกันครับผม กินได้แล้วครับพี่น้องไผสิมาเยี่ยมมายามก็มาเล่นนำกันเด้อครับผม มีพอได้แบ่งปันพอได้อยู่ได้กินอยู่ หลายบักม่วงเขียวเสวยอยู่นี่เกือบสิบต้นหมดแล้วครับผม เอาพอกันทำนี่นะครับพี่น้องผมขอบคุณในหลายที่รับชมคลิปให้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ